เดี๋ยวจะพาไปอ่อยปลาของครั้งที่2นะ ครั้งแรกก็ได้เยอะนะ ครั้งนี้ครั้งที่2นะ ที่จะไปหว่านอ่อย ร้านมันแหก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันเนี้ย จะได้เยอะไหม แล้วก็ เดี๋ยวจะไปนอนหว่านกลางคืนอีก ครั้งหนึ่งนะ แต่ครั้งนี้เราก็จะไปดูก่อนว่า เราได้ปลาเยอะไหมนะ ครั้งที่2นะ ครั้งที่3ก็จะไปนอนหว่านกลางคืน ดูว่าความแตกต่างกลางวันกับกลางคืนน่ะปลาอะไรเข้าบ้างนะ แต่วันนี้ไปหว่านกลางวันก่อน ไปดูกัน อันนี้จะเป็นเตานะ เตาไว้ทำอาหาร นี่นะ เตาก็จะอยู่อย่างนี้นะ เตา อันนี้ก็จะเป็น แหนะ แหนี่ก็ ความยาวของแหเนี่ย 9 ศอก ใช้แห 3 เซนนะครับ มาดูกันนะ แหก็จะใช้ประมาณนี้นะ แหเนี่ย แห 3 เซนนะ เนี่ย แหใช้ 3 เซนนะ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมากนะ ก็ความยาว 9 ศอก น้ำก็จะลึกประมาณ 10 เมตรนะ 10 เมตร ตรงกลางเนี่ย ตรงนี้ก็จะโยนเหยื่อลงไปแล้วล่ะ เราก็จะมาหว่านกันนะ ดูว่ามันจะได้ปลาอะไร ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะที่นับไว้โยนตอนเช้านะ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จะเอาผ้ารองไว้ เวลา ยกปลาขึ้นมามันจะได้ไม่ร่วงลงน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระชังใส่ปลานะ ในกระชังนี้ก็จะมีปลาสีน้ำเงิน ปลาสร้อย ก็ประมาณโลนึงนะ อยู่ในนี้นะ ขังเอาไว้เนี่ย ลักษณะของแม่น้ำชีก็จะเป็นอย่างนี้ ยาวไปนู่น สุดลูกตาเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แม่น้ำชีนะ เดี๋ยวเราจะลอง มาหว่านอ่อยหน้าร้านดู ก็จะดู ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารแล้วก็เป็นที่นอนด้วย แล้วก็จะเอาเต็นท์มากางนอนตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ความยาวของพื้นที่ตรงนี้นะ บางทีกล้องมันจะดูเล็กนะ แต่มันใหญ่นะ ก็จะประมาณนะ ความยาว ก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตร 2 เมตร 3 เมตรเนาะ ความยาว 3 เมตรนะ ความยาว 3 เมตร กว้างนี่ก็ 2 เมตรนะ กางเต็นท์ได้พอดี กางเต็นท์ได้พอดีตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเอาไว้วางคันเบ็ดนะ ตรงเนี้ยราวตรงเนี้ยเอาไว้ตกปลาวางคันเบ็ด ส่วนตรงนู้นก็เป็นที่นั่งนะชมวิวแล้วก็นั่งรอ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เรือก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะ เรือจะมาจอดตรงนี้ เรือก็จะมาจอดเทียบท่าตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นเทียบท่าจอดเรือ เรือที่เราไม่เอาเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวปลามันตื่น เราไปจอดไว้ข้างๆ เรือก็จะจอดอยู่ตรงมุมนู้นนะ มุมตรงนู้นนะ จอดไว้ที่ฝั่งตรงนู้นห่างประมาณ 30 เมตรนะ เพราะว่าเราจะไม่ให้น้ำมันกระเพื่อม ถ้าน้ำกระเพื่อมปลามันที่อยู่ในอ่อยมันจะออกไป เดี๋ยวเราจะลองมาหว่านอ่อยดูก่อนนะ เดี๋ยวมาหว่านอ่อยดูนะว่ามีปลาอยู่ในอ่อยเยอะไหม อ่อยไว้ตั้งแต่เช้าละ3 ชั่วโมง อ่อยก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะขนเต็นท์ขนอะไรมาลงตรงนี้ มาวางไว้ตรงนี้ ก็ทำอาหารกินอยู่ตรงนี้นะ อาหารจากธรรมชาตินะทำกินอยู่ตรงนี้เลย นี่ก็จะเป็นฝั่งชี ก็จะมีต้นไม้เถาวัลย์ร่มเย็นเนาะ เย็นสบาย พักผ่อนวันหยุด นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไป เดี๋ยวเราไปหว่านแหกันดู เราหว่านแหไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งก่อนนะ เราดูแป๊บหนึ่งก่อน นี่นะแหก็จะเป็นอย่างนี้ สายบันได แล้วก็ค่อยดึงมา ไม่ต้องรีบดึงนะหว่านแหอ่อยอ่ะ ต้องค่อยๆดึงดูว่าปลามันชนแหไหม ถ้าปลามันชนแหเราต้องปล่อยไว้ก่อนนะ บางทีมีปลาใหญ่มันชนแหเราต้องปล่อยไว้แป๊บนึงก่อน เหมือนเดิม ถ้าเรารีบดึงเนี่ย ปลามันก็จะชนแหขาดเหมือนเดิมเพราะว่าการอ่อยเนี่ยปลาจะเข้ามากินเยอะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะ เพราะเมื่อเช้าก็หว่านไปรอบนึงแล้ว มีชนหรือเปล่าวะ แต่มันดูเงียบๆวะ เอ๊ะทำไมดูเงียบๆวะ โอ้มีชนอยู่นะ ชนเยอะอยู่ พอได้ อยู่นะ พอได้อยู่แต่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะ โอ้มี ปลาอะไรวะ เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่ง มีตัว เหมือนเดิม แป๊บหนึ่ง อันนี้ชนไม่แรงนะเราก็ ชนไม่ค่อยแรงนะแต่ก็ต้องรอแป๊บนึงนะเผื่อมันเข้าเยอะ เราก็หว่านไปประมาณเนี้ย3 เมตรพอนะโยนตรงเนี้ย3 เมตรไม่ต้องโยนไกลมากเดี๋ยวหว่านไม่ถึงให้มันแตกเยอะๆเวลาหว่าน แล้วก็ต้องบิดด้วย บิด แหด้วยนะบิดแห เดี๋ยวผมไปเอาเรือก่อนนะไม่รู้ปลาอะไรตัวใหญ่มากเลย ไม่รู้ปลาตะเพียนอะไรนะแต่ใหญ่เดี๋ยวผมไปเอาเรือแป๊บนึง ปลามันตัวใหญ่นะ ยังเอาขึ้นไม่ได้เลยมันดึงแหนะ แหเสียงขาดดังกวักกวักสงสัยต้องได้ลงเอาแล้วมั้งเนี่ย นี่นะ เรือก็มาละ ทำไงดี เสียงปลามันดึงแหขาดดังควักควักเลยนะจะยกก็ยกไม่ได้มันตัวใหญ่ สงสัยได้ลงแล้วมั้งเนี่ย เอาไงดีแล้วเนี่ย ดูมันผุดดิ ตัวเปลือนี่มันลูกปลาเลยนะ อยู่ในแหเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้เลยแหมันขาด ต้องลงไปอุ้มเอาแน่เลย ขออนุญาตลง ไปอุ้มปลาขึ้นดูก่อนนะว่ามันเป็นปลาอะไรเพราะว่าถ้ายกแหขาดแน่เมื่อกี้เสียงมันดึงแหดังกวักกวักกวักเลย ผมว่าได้ลงเอาแน่เลย อ๋อ ไม่ต้องลงครับผมลอง ดึงขึ้นมาดูบิดบิดบิดแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะพอดีเห็นมันโผล่ขึ้นมาหายใจนะ ผมก็เลย ไปจับข้างล่างแหแล้วก็ ยกขึ้นเรือเร็วๆเลยนะ ว้าตัวใหญ่ ดู ปลาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ แม่เจ้า ตื่นเต้น ตัวใหญ่ โอ้ เดี๋ยว แกะกล้องก่อน <laughs> ต้องมัดเอาไว้ เดี๋ยวลมมันพัดแรงมาก ช่วงนี้ลมยังแรงอยู่ โอ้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  เฮ้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยเฮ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 ้ยใจเย็นเว้ยเพื่อน โอ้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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหเต็มแหเลยครับ โอ้ใหญ่มากเลยตัวเนี้ย ดูนิ้วผมนะดูดิ ดูมือผมเนี่ย โอ้โหนี่ปลาอะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่ อันนี้ราคานี่ก็โลละ40นะ ส่วนอันเนี้ยโล150นะปลาสีน้ำเงินเนี่ย เดี๋ยวเขาเรียกปลานางปลา เงียงต่ำเนี่ย ตัวใหญ่อยู่นะ นี่นะ เนี่ย ตัวมันนี่ เกือบ ประมาณ ตัวหนึ่งนะ4 ขีด นี่นะ ไซส์นี้กำลังกินเลยนะปลาสีน้ำเงินเนี่ย หรือเขาเรียกว่าปลานางนะโล150เนี่ย ตัวใหญ่นะเนี่ย ดูปากมันดิใหญ่กว่าคาบมือผมได้เลยนะเนี่ย ดูในกล้องมันอาจจะเล็กนะแต่จริงๆมันตัวใหญ่นะเนี่ย เยอะนะนี่ ปลาราคาแพงนี่ เราจะใช้แห3 เซนนะครับ เราจะไม่ใช้แหถี่มากเพราะว่า ปลาตัวเล็กลูกมันอะไรเงี้ยมันจะได้รอดออกไปได้นะเราก็ต้องแบบ อนุรักษ์นิดนึงนะ หากินไป หาขายไปก็ได้นะแต่ว่าตัวเล็กๆก็ปล่อยมันไป นะนี่เราก็เอาตัวที่กำลังกินเนี่ยไป ส่วนตัวเล็กๆเราก็ปล่อยไป วันข้างหน้าเราก็จะได้มาหาได้อีกเนาะ เราก็หาเป็นหน้าๆมันนะไม่ได้หาตลอด หน้านี้หาปลานี้ หน้าร้อนก็หาปลาสร้อยนะ ถ้าได้ก็เอานะ <laughs> นี่ ดู ตัวใหญ่นะนั่นในกระชังก็มีนะนั่น นอนแอ่งแมงเนี่ย เยอะ อันนี้ก็ประมาณ น่าจะอยู่ที่ จากในแหนะที่ผมมันอยู่ข้างล่างด้วยนะ เนี่ยแหเยอะเลยนะเนี่ยแหเนี่ยแหมันใหญ่ก็เลยดู นี่เยอะเลยนะ นี่อีกตัวนึงนี่ตัวใหญ่เลยนะ เยอะเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ นะเดี๋ยวปลามจะตาย เก็บปลาเข้ากระชังแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะ รวมให้ดูนะอันนี้ผมว่าจะเอาไปขายสักหน่อยนะเพราะมันเยอะเกินไป ถ้าเราทำอาหารน่ะ เราก็ทำแค่กินเนาะแต่อันนี้มันเยอะเกินไปต้องเอาไปขายชาวบ้านด้วย นะชาวบ้านเขาก็หิวนะ โอ้ ปลาอะไรวะเนี่ย อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึงนะเยอะมากเลยนะต้องเอาเรือมาลอง เรามาดูปลารวมกันนะ ที่หว่านไป2ครั้งนะ2ครั้งนะตอนเช้าครั้งหนึ่งไม่ได้ถ่ายนะแต่เมื่อกี้หว่านอีกครั้งหนึ่งรวมกันเลยนะตอนนี้นะ เรามาดูปลารวมกันนะว่าได้เยอะไหม มาดูว่าเป็นปลาอะไรนะครับมีปลาอะไรบ้าง นี่นะ ก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ปลาเนื้ออ่อนนะพวกปลาเนื้ออ่อนนี่เขาเรียกปลาเฉพาะอันนี้นะ เนี่ยปลานางนะที่บ้านผมเขาเรียกกันนะปลานางปลาเสียมนะแต่ว่าคนกรุงเทพเขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งเขาเรียกปลาน้ำเงินนะ ปลาสร้อยนี่ที่กระโดดโดดนะปลาสร้อยนะ มีเยอะมากนะนี่ก็ประมาณ5 โลนะ หว่าน2ครั้งนะ หน้าร้านนะ2ครั้ง อันนี้ก็จะมันเยอะไปเนาะ ก็ไปขายให้ชาวบ้านก็ไม่ได้แพงมากหรอกนะถ้าขายที่ตลาดก็อีกราคาหนึ่งนะ ส่วนขายให้ชาวบ้านแถวเนี้ยก็เหมือนแบ่งกันกินเนาะขายราคาไม่แพงหรอก อันเนี้ยโลละ40ไอปลาสร้อยนี่ก็โล40นะกระโดดกระโดดเนี่ยตัวมันใหญ่นะปลาสร้อยเนี่ย3 นิ้วนะเนี่ย2 นิ้ว2 นิ้วนี่ ไซส์2 นิ้วนะ อันนี้ก็ปลาสีเนี่ยปลาเสียมปลานางอะนะ มันอยู่ในตระกูลปลา น่าจะเป็นพวกคล้ายๆปลาขาวนะปลาขาวเนาะบ้านเราเรียกอันนี้บางคนไม่เคยเห็นนะเนี่ยปลาหมูเนี่ยอันนี้ราคา250แพงสุดนะเนี่ยเขาเรียกปลาหมูเห็นไหมมันมีเงี้ยงด้วยเห็นไหม เนี่ยมันมีเงี้ยงเห็นไหม โอ้ยโอ้ยตำมือนี่เห็นไหมมันจะมีเงี้ยงเนี่ยเงี้ยงตรงเนี้ย เนี่ยเงี้ยงมันอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกปลาหมูเห็นไหมหน้าตามันก็เหมือนนี่แหละ เหมือนหมูอะ เนี่ยแต่จะเป็นแบบปลาหมูป่าเนาะเนี่ย เงี้ยงมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยคมมากเลยเนี่ย โอ้ยเนี่ยคม ตำมือเนี่ยนะคนเขาชอบกินนะมันหวานมันเนาะ แกงใส่หน่อไม้ดองต้มยำเนี่ยปลาหมูมีหลายสายพันธุ์นะ บางคนถามว่านี่ปลาอะไรวะนี่ เนี่ยเขาเรียกปลาหมูนะ เนี่ยบางคนไม่เคยเห็นนะมันอยู่กับหินโอ้ยกระโดดกระโดดโอ้ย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  โอ้ ขอปิดก่อนโอ้ย โอ้ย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  นี่นะประมาณนี้นะนี่เตาทำอาหารนะ นี่ฐานทัพเราอยู่นี่นะ ปลาเทโพก็บ้วนดีมากเลยนะเนี่ย ไม่ได้เอาปืนมายิงปลาผุดเนาะ ยังไม่ค่อยว่างเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยชมกันเนาะยิงปลานี่ ก็จะทำแบบพยัคฆ์รวมมิตรนะ ทำหลายๆอย่าง คือเป็น อาชีพของเราอะนะตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ทำมาหากินแถวในป่าในริมชีเนี่ย แล้วก็จะ เอาอาชีพของเรานี่แหละนะ ทำแบบว่า สายอาชีพเรานี่เนี่ยหาแบบว่าเลี้ยงครอบครัวเนาะเอามากินเอามาขายบ้างอะเนาะ ตามภาษาคนบ้านนอกอะเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้นะปลาเนาะ ทำมาหากินตามชนบทนี่แหละมีความสุขดี นี่ก็จะเป็นที่นอนทำอาหารด้วย ที่นอนธรรมชาติสุดๆแล้ว นี่นะปลาผุดก็เยอะนะปลาเทโพปลาตอง นี่นะปลาโอเคขออนุญาตเอาปลา ขึ้นบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวก็ค่อย ขนเต็นท์ ขน อุปกรณ์มาทำอาหารกินแล้วก็เบ็ดตกปลาด้วย เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ปลาตัวนี้นะ ช่างก็โล9 1 กิโล 9 ขีดนะ1 กิโล 9 ขีดเนาะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็โล40โล40ก็ เท่าไหร่ คิดเขา70 บาทนะคิดแค่70พอตัวนี้นะคิด70ถ้า2โลมัน โล40มัน80เนาะ80มันก็แค่76ก็ลดให้เข้าไป6 บาท คิดแค่70 บาท ตัวนี้ ใส่ไว้ ส่วนอันนี้ก็ ปลาเสียม ปลาเสียมนะ 1 กิโล 1 ขีด 1 กิโล 1 ขีดนะ ปลาเนี้ยโล150ก็คิดเข้าไปแค่ คิดเข้าไป150 บาท ก็ประมาณนี้นะ ปลานี้นะ โล150คิดไป150โล1 ขีด ส่วนปลาสร้อยก็ ขายไปแล้ว40 บาท โลกว่า นะ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราเอา ขนของลงไปที่ร้านหว่านแห พวกเต็นท์พวกอะไรนะยังไม่ได้ขนเลย <laughs> ไปหว่านนั่นก่อน กลัวแบบว่าปลามันตื่นนะ ค่อยขนไปทีหลัง อ๋อลืมบอกไป ทั้งหมดมันรวมแล้ว260นะ260 บาท เพราะว่ามันเยอะไปเรากินไม่หมดเราก็ ขายให้ชาวบ้าน แถวๆนี้แหละนะบางทีเขาก็สั่งเราเราก็ ไปหาให้เขานะเขาอยากกินปลาอะไรปลาช่อนเราก็ไปยิงเอา ก็ประมาณนี้แหละบางทีเรากินไม่หมดเราก็จะ หากินแบบนี้แหละตามธรรมชาติ